คันนี้ออกซิเจนเซนเซอร์ก็เสียนะครับ ค่าวัดค่าแล้วไม่ขึ้นนะครับ ฟันธงไปเลยออกซิเจนเซนเซอร์เสียนะครับ เบิ้ลเนี่ยค่ามันต้องขึ้นแล้ว ออกซิเจนเสียนะครับ พวกออกไอ <coughs> เซนเซอร์ต่างๆ หรือไฟรูปเครื่องยนต์เอาขึ้นมาละนะครับ ไฟ engine อันนี้คือสมบูรณ์แบบละตรงหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ดับนะครับ อันนี้คือหลอดสมบูรณ์แล้ว ไม่ได้มีเบิ้ลตั้งแต่เอ่อที่ลูกค้าไปทำมาหรือไปที่อื่นเขาทำมานะครับ ดึงปลั๊กนี่ออก เดี๋ยวจะให้ดูว่าไฟ engine มันโชว์ไหมนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็โชว์นะครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้หลอดไฟผมเอามาขึ้นปกติแล้วทีแรกเขาเบิ้ลไฟกับหลอดไอ้ลูกกาน้ำมันเครื่องนะครับ กับลูกกาน้ำมันเครื่อง ไม่รู้เขาทำยังไงอะไรยังไง อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เช็คออกซิเจนเซนเซอร์ให้ได้ ลูกค้าจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับทำไมถึงไม่โชว์นะครับ นี่ขนาดดึงออกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง มันต้องโชว์นะครับ ถ้ามันสมบูรณ์แล้ว อ้าว ยังไม่โชว์อีก เอาดึงเซ็นเซอร์คอน้ำด้วย เอาจะได้โชว์โชว์โชว์เร็วๆ จะได้เอาโชว์เร็วๆหน่อย อ่า โชว์แล้วครับ นี่ ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ ไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาแล้ว โอเคครับ แต่จริงๆแล้วดึงเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็โชว์เหมือนกัน อาจจะโชว์ช้านิดนึง เสียบคืนแล้ว เสียบคืนแล้ว เดี๋ยวมันก็จะดับ เอ่อออกซิเจนเซนเซอร์ที่เสียนะครับ มันจะโชว์ช้ามากนะครับ เซนเซอร์ตัวเนี้ยมันมันจะโชว์ช้าอยู่ จะขับไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบ กิโลกว่ามันจะโชว์ขึ้นมานะ ไอ้ไอ้เซนเซอร์ตัวเนี้ย ถ้าเป็นเซนเซอร์ขอน้ำจะโชว์เร็วนะครับ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะโชว์เร็ว แล้วก็ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็จะโชว์ด้วยนะครับ ถ้าเสียเซนเซอร์ต่างๆของ E Car นะครับ แต่ลิ้นปีกผีเสื้อถ้าเราถอดออกเอาไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้มอเตอร์เดินเบามัน โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ให้ออกซิเจนเซนเซอร์เดี๋ยวมาวัดค่าดูนะครับ จากที่เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ค่าต้องขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนเปิดแอร์ เปิดแอร์เสร็จเนี่ย ผมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ ตัวใหม่แล้วนะ ขึ้นปกติแล้วนะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับ ค่าขึ้นปกติแล้วดูกันเอานะครับ สวยๆแบบนี้เลย เอ่อ คันนี้ดีไม่ดีเดี๋ยวต้องเอาไฟลงด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันสั่งจ่ายค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาขับอาจจะมีเสียงเคกหรืออะไร เดี๋ยวค่อย เวลาผมเบิ้ลอย่างเงี้ยคล้ายๆมันมีเสียงเคกด้วยนะ เสียงเคกนิดๆด้วย แก๊ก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 นะครับ อาจเดี๋ยวต้องต้องลดไฟด้วย สั่งจ่ายน้ำมันดีแล้ว แม่นยำแล้ว ไฟไม่มีเด้งไม่มีโชว์แน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าไม่รู้ไปทำที่ไหนมานะครับ เอ่อ เบิ้ลไฟเอาง่ายๆนะครับ เบิ้ลไฟดูตามรูปเลยนะ ลายปริ้นที่มันขาด ผมว่าไม่น่าใช่ที่มันไม่น่าจะมีใครมาทำได้นอกจากไปถอดหรือตั้งใจที่จะทำมันนะครับ ลายปริ้นของหน้าปัดเรียนใหม่นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าลายปริ้นมันขาดแบบไหนนะครับ เนี่ยลายปริ้นแม่งมันไม่น่าจะขาดเองได้ ต้องมีคนตั้งใจที่จะทำลายปริ้นมันขาด แล้วก็เบิ้ลกับไอ้รูปกาน้ำมันเครื่องนะครับ เซ็นเซอร์รูปกาน้ำมันเครื่องอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วเวลาเรา on สวิตช์รูปกาน้ำมันเครื่องเอามันจะโชว์นะครับ แล้วมันก็เบิ้ลพร้อมกับไอ้รูปกาน้ำมันเครื่องคำว่าไฟ engine นะก่อนหน้านี้นะครับ ก็ดูให้สมบูรณ์แล้วนะครับ ออกซิเจนออกซิเจนเซนเซอร์ไฟนี่ไม่มีเด้งไม่มีโชว์แน่นอนนะครับ ดูนะครับ ค่าขึ้นมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ